สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับผู้อม FootballLife ครับทัศนบันด้านกีฬาฟุตบอลนะครับก็คลิปนี้มาพูดถึงเกม เอฟเอคัพอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ คืนนี้ เอฟเอคัพรอบ 3 เหลือคู่สุดท้ายนะครับระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดพบกับแอสตันวิลล่าของสตีเฟนเจอราร์ดนะครับถือว่าเป็น 2 ทีมที่มีผู้จัดการทีมใหม่ทั้งคู่นะครับใครจะผ่านเข้ารอบต่อไปก็เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันนะครับ ส่วนตัวเชื่อว่า แมนยูมีภาษีดีกว่านะครับแม้ว่าใน สถานการณ์ในแคมป์ค่ายปีศาจแดงจะไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับมีข่าวลือต่างๆนานานะครับทั้งในเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับอนาคตที่ เจอสื่อโลกโซเชียลเอาไปพูดกันนะครับว่าเป็นตัวทำลายระบบทีมเวิร์กของแมนยูนะครับแล้วก็ราฟ รังนิกนะครับก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการ จัดรูปแบบการเล่นนะครับมีข่าวลือว่านักเตะหลายคนไม่ปลื้มแท็กติกอะไรก็ว่ากันไปแต่เชื่อว่าลึกๆนะครับคืนนี้แมนยู น่าจะ ผ่านเข้ารอบ 4 ต่อไปได้นะครับแม้ว่าอาจจะลำบากสักหน่อยหนึ่งนะครับ ทีนี้ หลังจากจบคู่เมื่อคืนนะครับที่ Nottingham Forest เปิดบ้านเอาชนะไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล1-0 ทำให้อาร์เซนอลซึ่งเป็นแชมป์รายการนี้เนี่ยน่าจะไล่ๆกับแมนยูนะแต่อาจ จะมากกว่าแมนยูนิดหน่อยหรือเปล่าผมจำตัวเลขไม่ได้ขออภัยด้วย นะครับทำให้ปืนใหญ่เนี่ยตกรอบไปนะครับ เพราะนั้นในรอบ 4 หรือรอบ 32 ทีมสุดท้ายนะครับมีการประกบคู่ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวลองไปไล่ดูว่าใครเจอใครบ้างนะครับ อันดับแรกครับลิเวอร์พูล จะเปิดแอนฟิลด์เจอกับคาร์ดิฟซิตี้นะครับถือว่าเป็นทีมที่ แม้ว่าอาจจะเป็นทีมในน่าจะเป็นเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งมากแต่ก็แน่นอนครับลิเวอร์พูลเนี่ยประมาทไม่ได้แน่ แล้วก็คาร์ดิฟชื่อชั้นก็ดีกว่าชูซิบูรี่แน่นอนนะครับ จะแข่งกันในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 4 ทุ่มนะครับวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 4 ทุ่มเดี๋ยวตามลุ้นกัน นะครับแมนซิตี้ครับเปิดบ้านเจอกับฟูลแลมนะครับแล้วก็ผู้ชนะระหว่างแมนยูกับแอสตันวิลล่า นะครับก็จะเจอกับมิดเดิลสโบรนะครับ เคมบริดจ์ยูไนเต็ดพบกับลูตันทาวน์นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับที่ชนะอาร์เซนอลมาก็ยังได้เล่นในบ้านเจอกับเลสเตอร์นะครับ คิดเดอร์มินสเตอร์นะครับนี่น่าจะเป็นทีมนอกลีกนะครับเล่นในบ้านเจอกับขุนค้อนเวสต์แฮมปีเตอร์โบโรเจอกับ ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์นะครับ วูฟแฮมตันเจอกับนอริชซิตี้นะครับเป็น 2 ทีมจากพรีเมียร์ลีกที่เจอกันครับเชลซีเจอพลีมัธ ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์พบบาร์นสลีย์ เอเวอร์ตันเจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับนี่ก็เป็นอีก 1 คู่นะครับจากพรีเมียร์ลีกที่เจอกันนะครับสโต๊กซิตี้เจอวีแกนแอตเลติกนะครับเซาท์แฮมป์ตันเจอโคเวนทรี คริสตัลพาเลซเจอกับฮาร์ตเทิลพูลนะครับท็อตแนมสเปอร์เจอกับไบรตันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับจากพรีเมียร์ลีกที่เจอกันแล้วก็บอร์นมัธเจอกับบอร์แฮมวูดนะครับ โปรแกรมตามกราฟิกขึ้นตามตารางขึ้นมาเนี่ยเป็นแข่งวันที่5กุมภาพันธ์ 4 ทุ่มทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นตารางแข่งที่ไม่มี รู้สึกว่ารอบ4เนี่ยจะยังไม่มีการ replay นะครับคือถ้าเสมอก็ต่อเวลาพิเศษ30นาทีแล้วถ้ายังไม่มีทีมที่ยิงประตูได้มากกว่าก็ซัดจุดโทษหาผู้ชนะเลยนะครับสำหรับรอบ4นะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าทีมไหนจะเข้ารอบต่อไปเมื่อเช้าที่แอดมินก็ พูดไปถึงเกมของลิเวอร์พูลกับชูซิรีเมื่อคืนแล้วนะครับว่าชุดผสมเป็นอย่างไรนะครับปัญหาของลิเวอร์พูลก็ยังมีนะครับข่าวเรื่องของการซื้อขายนักเตะก็ยังมีมาเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่ได้ใครนะครับดูการจัดตัวผู้เล่นเมื่อคืนแล้วนะครับนักเตะที่เหลืออยู่ของลิเวอร์พูลก็ต้องบอกว่า ก็น่าจะเหนื่อยพอสมควรนะครับที่จะ ต้องทำการแข่งขัน ในช่วงที่ขาดซาดิโอมาเน่แล้วก็โมซาร่ารวมถึงนาบีเกเอต้าไปนะครับ ดิโก้โชต้าเมื่อคืนไม่มีชื่ออยู่ที่ซุ้มมานั่งสำรองนะครับเหตุผล ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าติดโควิดหรือเปล่านะครับหรือว่า JK ต้องการพัก นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นกองหน้าที่ไว้ใจได้เหลืออยู่คนเดียวนะครับโรเบโต ฟิมิโน่นะครับ พร้อมเมื่อคืนนี้ก็ลงมาเป็นตัวสำรองนะครับแล้วก็ยิงประตู ให้ทีมนะครับขึ้นนำ 3-1 ก่อนที่จะจบด้วยชัยชนะ 4-1 นะครับมินามิโนะ ก็ได้ลงในช่วงพักครึ่งนะครับแทนเจ้าหนูโวแมนแต่ว่าก็ทำผลงานได้ไม่ ถือว่าทรงๆนะครับไม่มีอะไรดีอะไรแย่สำหรับมินามิโนะเมื่อคืน นะครับแต่ก็มีจังหวะที่พยายามประสานงานกับฟิมิโน่กับเพื่อนๆอยู่แต่ก็ยังติดๆขัดๆนะครับโอริกี้ก็ไม่มีชื่อ นะครับก็รวมถึงเจ้าหนูเนโควิลเลียมส์ครับแล้วก็แนทฟิลิปเนี่ย3คนเนี่ยอยู่ในข่ายที่ว่า ถ้าไม่ติดโควิดไม่เจ็บก็อาจจะอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมที่จะย้ายทีม นะครับซึ่งเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะกลับมาเล่นกันในช่วงสุดสัปดาห์หน้าแต่ว่าช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยจะมีทีมที่ เป็นคู่ที่ถูกเลื่อนมาก่อนปีใหม่จากสถานการณ์โควิดนะครับก็คือเซาท์แฮมป์ตันเจอกับเบรนท์ฟอร์ดคืนวันพุธที่11เช้ามืดวันขอไปครับคืนวันอังคารที่11เช้ามืดวันพุธที่12นะครับเซาเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมกลางๆล่างๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคู่นะครับเวสต์แฮม เล่นคืนวันพุธเช้ามืดวันพฤหัสที่13มกรานะครับเปิดบ้านเจอกับบ๊วยของตารางอย่างนอริชซึ่งถ้าเวสต์แฮมชนะได้นะครับก็มีโอกาสที่จะ ทำแต้มแซงอาร์เซนอลขึ้นมาอยู่ top 4 อีกครั้งหนึ่งแต่ก็จะแข่งมากกว่าปืนใหญ่ 1 นัด นะครับส่วนโปรแกรมนัดที่ 22 นะครับก็จะเล่นกลับมาเล่นกันแบบครบครันถ้านะครับถ้าไม่มีเลื่อนแล้วก็มีคู่ใหญ่อยู่หลายคู่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นแมนซิตี้จ่าฝูงนะครับจะตัดแต้มเจอกับเชลซีทีม อันดับ 2 นะครับซึ่งตอนนี้ทั้งเชลซีและลิเวอร์พูลเนี่ยตามหลัง แมนซิตี้แบบสุดกู่นะครับเชลซีตามหลังซิตี้อยู่ 10 แต้มนะครับส่วนลิเวอร์พูลตามหลังซิตี้อยู่ 12 แต้มนะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลจะแข่งมากกว่าจะแข่งน้อยกว่าเชลซีกับแมนซิตี้อยู่ 1 นัด นะครับ แล้วก็มีทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับเดี๋ยวคืนนี้เจอกับแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดใน เอฟเอคัพรอบ 3 ก็จะกลับไปเล่นที่วิลล่าพาร์คในพรีเมียร์ลีกเจอกับแมนยูเช่นกันนะครับ รวมถึงลิเวอร์พูลนะครับก็จะเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเกมเล็กแรกเจอกันมาเนี่ยเสมอ 3-3 ที่บ้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วก็สเปอร์จะเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลนะครับ ส่วนเวสต์แฮมอีกหนึ่งทีมนะครับถ้ากลางสัปดาห์นี้ชนะ ก็จะมีคะแนนแซงอาร์เซนอลขึ้นไปก็ได้ลงเล่นก่อนอาร์เซนอลด้วยนะครับแล้วก็จะเปิดบ้านเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดก็ถือว่ามีโอกาสที่ขุนค้อนจะกลับขึ้นไปอยู่ top 4 อีกครั้งหนึ่งส่วนอาร์เซนอลต้องไปบู๊กับสเปอร์เป็นคู่สุดท้ายในวันอาทิตย์ที่ 16 มกราคมนะครับอ่ะก็มาอัปเดตในช่วง วันเริ่มสัปดาห์แบบนี้นะครับกับการติดตามฟุตบอลนะครับว่าเราจะต้องตามลุ้นตามเชียร์ทีมรักทีมโปรดของพวกเรายังไงบ้างครับฝากกดไลค์กดแชร์พ่ออุ้ม FootballLife นะครับเป็นช่องบ้านๆนะครับที่พูดคุยกันแบบชาวบ้านชาวบ้านไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากไม่ได้มีเอฟเฟกต์ไม่ได้มีกราฟิกอะไรมากมายนะครับแต่คุยด้วยอารมณ์ของแฟนลูกหนังนะครับแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านแบบเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับเฮฮาปาร์ตี้แสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนทัศนะร่วมกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าครับมีโปรแกรมอะไรมาฝาก มีทัศนะด้านไหนมาให้แฟนๆได้รับชมกันก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ